สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะครับ วันนี้เราก็อยากจะมาบอกเล่าประสบการณ์จากการทำโคกหนองนา นะครับ วันนี้ช่อง DIY KASET ของเรานะครับ ก็จะพาท่านมา ดูเรื่องการเลี้ยงหอยขมในกระชังนะครับ ผมเลี้ยงหอยขมยักษ์พันธุ์เกษตร นะครับ ก็อยากจะมาบอกเล่าประสบการณ์ท่านที่คิดจะเลี้ยงหอยขมนะครับ ร่วมกับปลากินพืชนะครับ ในคลองนี้ผมจะปล่อยปลากินพืชปลานิลเป็นหลัก นะครับ ทีนี้ก็เลยอยากจะเอามาลองเลี้ยงในกระชังเพื่อในการ จับง่ายนะครับ เวลาเราจะนำไปรับประทานก็จะได้ง่าย ก็เลยดักเสร็จแล้วก็เอามาเลี้ยงร่วมกับหอยขม คิดว่าเขาจะอยู่ร่วมกันได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระชังที่เราเลี้ยงหอยขมกันไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นหอยขมยักษ์พันธุ์เกษตรนะครับ พันธุ์เกษตรนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราผมยกให้ดูครับ ตอนนี้ก็ มีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่ครับกำลังออกลูกนะครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับนี่ครับ ในเราเอาเข่งพลาสติกเก่าๆนะครับ ที่มัน ผุพังแล้วนะครับ แตกแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ ก็มาตัดครึ่งแล้วก็ให้หอยขมเขาจับนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ อันนี้คือตัว พ่อแม่พันธุ์เขานี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ หอยขมยักษ์พันธุ์เกษตร อันนี้รุ่นลูกนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นครับ หอยขมออก นะครับ ออกลูกทุก15วันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เนี่ยครับ เยอะมากครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่ม เอาย้ายออกไปนะครับ มาแบ่งไปเลี้ยงที่อื่นบ้างนะครับ แบ่งเอาไปเลี้ยงที่อื่นบ้าง อันนี้เราเพิ่งเลี้ยงเป็นกระชังแรก ผมคิดจะเลี้ยงอีกที่หนึ่งก็คือ เลี้ยงในถุงตาข่ายแล้วก็เลี้ยงในเข่งเดี๋ยวจะได้ทดลองแล้วก็มานำมาบอกเล่าให้ เพื่อนๆได้รับทราบต่อไปจากประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะมา บอกเล่าประสบการณ์ในการเลี้ยงหอยขมในกระชังร่วมกับปลานิล นะครับ ร่วมกับปลานิล ก็คือว่าอย่างนี้ครับ ผมได้เอาปลานิลนะครับ มาปล่อยนะครับ ในกระชังนี้แหละครับ กระชังที่เรา ปล่อยหอยขมยักษ์พันธุ์เกษตรนี่นะครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับนี่พ่อแม่พันธุ์เขาก็จะเกาะอยู่ตามผักตบนะครับ แล้วก็ นะครับเนี่ยที่เราเอาวัสดุให้เขาเกาะนะครับ แต่ว่าเราเพื่อให้ จับได้ง่ายเนาะนะครับ ถ้าเราจะไปขยายพันธุ์ไงผมก็ดึงอันนี้ขึ้นมาได้เลยนี่ตัวใหญ่มากครับ นี่ครับหอยขมยักษ์พันธุ์เกษตร ผมว่าน่าจะเกือบเท่ากับเหรียญ5เลยมั้งครับนี่ อันนี้พ่อแม่พันธุ์เขานะครับ พ่อแม่พันธุ์ครับพ่อแม่พันธุ์ นะครับ อันนี้ก็รุ่นลูกเขานะครับ ตัวนี้เยอะก็ต้อง กระจายออกไปยัง ที่อื่นนะครับ ตัวนี้ก็นำไปเลี้ยง นะครับที่อื่นแล้วนะครับตอนนี้ก็ ก่อนที่ผมจะเลี้ยง แล้วก็มีลูกหอยอย่างนี้นะครับ เอาปลานิลมาเลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยงหอยขมด้วยพบว่า3 เดือน ไม่เคยเจอลูกหอยแบบนี้เลยนะครับไม่มีเลยนะครับ ก็เลยมาพบทีหลังว่าอ๋อไอปลานิลนะครับมันกินลูกหอยตัวเล็กๆนะครับผมก็เลย เอาปลานิลปล่อยลงไปในคลองเหมือนเดิมนะครับปล่อยลงไปในคลองเหมือนเดิมเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานครับ ไม่น่าจะถึง 2-3 อาทิตย์ก็เริ่มเห็นลูกหอยนะครับเกาะ นะครับเกาะที่แข่งอย่างนี้ครับ เกาะที่แข่งนี้นะครับ แต่ก่อนไม่มีเลยนะครับ ไม่มีลูกหอยมาเกาะอย่างนี้เลยยกขึ้นมาก็มีแต่ หอยพ่อแม่พันธุ์นะครับตัวใหญ่ๆ 3-4 ตัวนะครับเกาะอยู่ นะครับแล้วก็ นะครับหลังจากนั้นก็คือไม่เคยเจอลูกหอยเลยนะครับ ก็แสดงว่าปลานิลเนี่ยนะครับเขาก็กินลูกหอยนะครับกินลูกหอย อันนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นประสบการณ์ในการที่จะเลี้ยงนะครับโดยที่ไม่ได้ไปศึกษาใน YouTube หรืออะไรเห็นเขาเลี้ยงก็ไม่ได้ฟังหรือศึกษาโดยละเอียดแล้วก็เอามาเลี้ยง คิดว่าน่าจะ ปลากินพืชเขาน่าจะไม่กินหอยนะครับเราก็เลยเอามาเลี้ยงร่วมกันนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ได้นะครับก็อันนี้ก็คืออยากจะมาบอกเล่าประสบการณ์ว่าถ้าท่านคิดจะเลี้ยงหอยขมในกระชังนะครับก็ให้เลี้ยงเฉพาะหอยขมดีที่สุด นะครับอย่าเอาปลากินพืชนะครับ มาเลี้ยงร่วมกันนะครับก็ท่านจะได้ลูกหอยนะครับได้หอยเอาไว้บริโภคนะได้อย่างเต็มที่แล้วก็กระจายพันธุ์ออกไปได้เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามเขาสวัสดีครับ